มีผู้เห็นผู้หญิงขับรถ เข้ามาในวัด ประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืน ก่อนหน้านี้เป็นรถสีดำรถเก๋งสีดำของคนในพื้นที่ เข้ามาในวัดนะฮะแต่ไม่รู้ว่าเข้ามาทำอะไร นะครับท่าน
มาช่วงไหนเหรอ
5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน
วันที่วันเดือนปี
เขาไม่ได้จำวันที่ครับคือท่านอธิบายหน่อยครับว่าเขาเข้ามาหลายครั้งนี่คือมีคนเขายืนยันแต่เขาไม่รู้ว่าเข้ามาทำอะไร ท่านจะชี้แจงไงครับ
ที่ว่า มันจะมีวัดนี้นะมีกิจกรรมอยู่3 อย่าง
ครับ
1บวชสามเณรภาคฤดูร้อน
ครับ
2ปฏิบัติธรรมประจำปี
ครับ
3เข้าค่ายนักเรียน
ครับ
ในขณะที่มีเข้าค่ายนักเรียนก็อาจจะเป็นรถครูก็ได้รถประชาชนทั่วไปก็ได้ผู้ปกครองนักเรียนก็ได้ที่เป็นห่วง เข้ามาดูแลลูกหลานก็ได้หรือลูกหลานไม่สบาย
ครับ ครับ ครับ
ก็ได้
แต่เป็นคันเดิมคันเดียวเท่านั้นสีดำ ก็คือคันเดียวเลยไม่มีหลากคัน
ไม่มีหลักคัน
ครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า
ไม่ทราบนะฮะท่านไม่ทราบนะครับ
วัดกิจกรรมในวัดนี้มี3 อย่างที่เป็นใหญ่ อย่างวันนี้นี่ก็มีวันพรุ่งนี้ก็จะได้ร่วมกับหน่วยงานราชการ
ครับ ครับ ครับครับครับ
กับสำนักงานคุมประพฤติก็จะจัดกิจกรรมบางทีก็นอนวัดบางทีก็ไม่นอนวัดประตูวัดก็จะเปิดตลอด
ครับ ครับแต่ผมถามเรื่องรถเก๋งสีดำคันนี้คันเดียว
นะ
นะฮะ ท่านยืนยันว่าไม่รู้จักกับรถ
ไม่รู้จักไม่รู้
ทั้งที่เป็นรถคันนี้อยู่ในหมู่บ้านนะฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้จริงๆนะโอเคครับล่าสุดมีรถเก๋งสีขาว อยู่ละแวกวัด เข้ามารายการไว้ในเวลา5 ทุ่มเที่ยงคืนยามวิกาลเหมือนกัน เป็นผู้หญิงทำงานอยู่ในเมือง จะมาเข้ามาในวัดตลอด แต่ไม่ใช่ได้มาในกลางวัน รู้จักรถเก๋งคันนี้ไหมครับสีขาวป้ายแดง ครับ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักนะฮะ ท่านครับมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเขาได้ วิดีโอคอลกับใครก็ไม่รู้นะฮะ
อืม
กับแต่ว่าเพื่อนเขาอยู่กับเพื่อนเขา เขาบอกว่าวันนี้ผัวเขาโอนเงินมาให้100,000 บาท เพื่อนเขาเห็นคลิปอย่างนั้นเขาบอกเอ๊ะทำไมผัวหัวโล้น
อืม
ผมก็ไม่ทราบว่าคนนั้นเป็นใคร นะแต่เขาบอกว่าเป็นรถเก๋งสีขาว ซึ่งมี สมณเพศออกให้
ไม่
ผมไม่มีใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่อาตมาภาพ
ไม่ใช่ท่านนะฮะไม่ใช่ท่านนะท่านยืนยันนะไม่ใช่ท่านนะครับ